หลายๆอย่างในพระคัมภีร์เนี่ยกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าผู้เชื่อ ไม่ควรทำ ผู้เชื่อทำไม่ได้ แต่ก็มีอีกหลายๆอย่างที่พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวถึงเลย หรือกล่าวไว้แบบคลุมเครือมากจึงทำให้หลายคนมีข้อสงสัยว่าแล้วเราควรจะทำอย่างไรเราทำได้ไหมหรือว่าทำไม่ได้ควรทำหรือไม่ควรทำในกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่ามีพระคัมภีร์อยู่สัก2ช่วง 2-3 ช่วงที่จะเป็นประโยชน์กับเรามากก็คือใน1โครินธ์นะฮะคือใน1โครินธ์บทที่6แล้วก็1โครินธ์บทที่10เนี่ยท่านเปาโลได้พูดถึงอาจจะคนละบริบทกันที่ท่านเปาโลบอกว่า เขาสามารถทำทุกอย่างได้แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์สามารถทำทุกอย่างได้แต่ว่าไม่ยอมตกอยู่ในใต้อำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งและ1โครินธ์บทที่10เนี่ย31ก็พูดถึงท่านเปาโลอยากจะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยเหตุนี้เนี่ยจาก 2-3 ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่ามีคำถามอยู่สักประมาณ4ข้อที่เราสามารถจะใช้มาถามเรา เมื่อเรามีความสงสัยว่าเราทำได้หรือไม่เราควรทำหรือไม่ควรทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากตัวผมนะแต่ว่าเป็นคำถามที่ผู้คนใช้กันมาอย่างยาวนานอย่างแรกเนี่ยคือการถามว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น คำถามแรกนะคำถามที่2เนี่ยคือถามว่าสิ่งที่เราจะทำหรือว่าอย่าทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เราตกอยู่ใต้อำนาจหรือว่าทำให้เราติดหรือไม่ หลายๆอย่างเราทำเนี่ยเราหยุดไม่ได้เราติดงอมแงมเรา ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราอยู่ไม่ได้เราไม่มีความสุขอันนี้ก็แปลว่าเราตกอยู่ใต้อำนาจเหมือนกับคนที่ติดอะไรบางอย่างนะครับ อย่างที่3เนี่ยเป็นการถามว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ ตัวเราหรือว่าผู้อื่นเนี่ยสะดุดหรือไม่คือเป็นสิ่งที่เราทำได้เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามไว้แต่เราต้องมาดูว่าเป็นสิ่งที่มี ผลลัพธ์ในทางลบกับผู้คนรอบข้างเราหรือไม่เพราะแน่นอนว่าเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะทำ เราทำได้โดยไม่มีความบาป แต่ถ้าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยากกินสิ่งที่เราอยากเป็นเนี่ย ทำให้ผู้อื่นรอบข้างเราสะดุดเนี่ย ก็เป็นสัญญาณว่าเราต้องรักษาเพื่อนบ้าน รักษาคนรักของเรามากกว่าที่เราจะทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่เรามีเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้มันนะถ้ามันเป็นผล แง่ลบกับผู้อื่นส่วนคำถามสุดท้ายเนี่ย เป็นคำถามที่ถามว่าสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือไม่ผมว่าเป็นคำถาม ดีลอาจจะครอบคลุมทั้งหมดเลยคือดูว่าสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะมีเนี่ยแม้ว่าจะไม่ขัดต่อพระคัมภีร์เลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสูงสุดหรือไม่เพราะเราไม่ลืมว่า เราอยู่บนโลกนี้เราได้รับความรอดในฐานะคริสเตียนพระเจ้าไม่ได้ให้เรารอดเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เพื่อตัวเราแต่ใช้ชีวิตเพื่อใครครับเพื่อพระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยเหตุนี้ท่านเปาโลจึงบอกใน1โครินธ์บทที่10ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ว่า ไม่ว่าจะทำอะไรจะกินจะดื่มก็คือทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยเหตุนี้เนี่ยเมื่อเรามีความสงสัยว่าเราทำได้หรือไม่ให้นึกถึง4ข้อนี้นะครับมีประโยชน์ไหมทำให้เราติดไหม มีผลกระทบต่อผู้อื่นหรือไม่และถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือไม่